นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำคณะร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ 2557 ของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2557 เวลา 19:30 น.นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายศักดิ์ชัยชาวไวยรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายไกลบุตรคุมบานเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมทั้งคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ 2557 ของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตณบริเวณโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยมีพลอากาศตรีนายแพทย์ธนาปุกฮุดผู้อำนวยการโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับภายในงานครั้งนี้มีกิจกรรมรวมรับประทานอาหารปะปะสังสรรค์พร้อมทางการประกวดชุดแต่งกายแบบทีมและเดี่ยวและทีมอาเซียนกิจกรรมการแสดงของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงการแสดงชุดพิเศษของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตอีกทั้งกิจกรรมแจกของรางวัลอีกมากมายซึ่งบรรยากาศภายในงานเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานและเพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่ง
เสียงผู้หญิงโสดเร็ว อ้าวเดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังดีกว่าแอบหนี แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน สนิทมากไปมันกลัวไม่ดีไม่งาม ไม่เคยคัดฟอทำแต่อ้อมค้อมทำดูว่าอยู่ใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรก็ทางเราเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหาเอ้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 าเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสักแต่บ่ให้รอเอ้า แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าอะไรจ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ท่านรักเข้าสู่บริการรับฝากเอ้าหัวใจ ลองทะเบียนบ้านไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงขาดอยู่อาเธอโดนสู้เพื่อพี่มือดีชอบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร เอาใจและใจยังดีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าอาช่วยกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลองทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เฮ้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  เฮ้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  เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลองทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลองทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เอ้า โยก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 เลย